สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกษตรสวนพ่อนะครับผมครับวันนี้ก็ในนามเกษตรสวนพ่อ มาเยี่ยมญาติที่สุราษฎร์นะครับผมเขาได้แจ้งประชาสัมพันธ์ฝากแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับเป็น อำพันทะเลนะครับผมจากที่เขาได้แจ้งกับผมไว้ว่าเป็นอำพันทะเลได้แจ้งความไว้ แล้วนะครับผมลงบันทึกประจำวันไว้ก็ มาทำคลิปดูแล้วก็มาตรวจสอบนะครับว่าใช่หรือเปล่าแล้วก็ สำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้หลังคลิปนะครับผมก็ให้ติดต่อกลับมานะครับ <coughs> ก็ตามสำเนานี้นะครับผมเป็นสำเนาที่ลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ ก็จากสถานีตำรวจแห่งชาตินะครับผม ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ มาตักกันสดๆเลยนะครับผม วันนี้ก็มา ถ่ายทำคนเดียวนะครับผมอาจจะไม่คล่องนะครับผมก็ ขอ จิกขึ้นมาสักนิดนึงก็พอนะครับผม มูลค่าเยอะครับไม่เอาเยอะ <laughs> ลองลนไฟดูนะครับจากที่คำที่เขากล่าวมาในอินเทอร์เน็ตนะผมอำพันทะเลเมื่อโดนความร้อนมันจะละลายนะผมมันจะเป็นไขมันจากสัตว์ที่วาฬกินเข้าไปนะครับ ดูนะครับผมว่ามันจะละลายจริงหรือเปล่านะครับผม ดูจากสีมันก็คล้ายๆกับดินเหนียวนะผมเป็นก้อนดินเหนียวแต่ จากที่มันละลายออกมานะผมเป็นคล้ายๆกับ ไขมันนะผม
ตักไหน
นี่นะฮะ ก็คลิปนี้ก็เป็นการ ประชาสัมพันธ์นะผมเนื่องจากทางการตลาดอำพันทะเลมีราคาค่อนข้างสูงคน ทางการตลาดพ่อค้าที่รับซื้อก็มีเยอะนะผมอาจจะเจอ หลายๆท่านเข้ามาขอซื้อต่อเพื่อจะไปขายต่อครับก็ ไม่มีใครทราบราคาที่แน่ชัดจริงๆนะผม แต่ผมก็มาทำคลิปให้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะผมให้ติดต่อมาผ่าน ทางเบอร์ผมเลยนะผม 082-2013317 นะผมหรือว่าผ่าน LINE แอดเบอร์เลยนะผมเบอร์ 082-2013317 นะครับผม วันนี้ก็มาทำคลิป ให้ดูนะครับผมแล้วก็มาประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่ ทำการตลาดอำพันทะเลนะครับ ก็ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะผมก็มาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆท่าน ที่ทำการตลาดอำพันทะเลได้ติดต่อกลับมาเพื่อ ทำการซื้อขายอำพันทะเลให้กับ ญาตินะครับผม ก็น้ำหนักรวมๆกันน่าจะประมาณ8 ถึง 10 กิโลนะครับผม แล้วก็ใครที่มีทางการตลาด หรือทราบการตลาดให้ติดต่อช่วยเป็นธุระให้ผมหน่อยนะครับผมให้ติดต่อมาทาง 082-2013317 นะครับผม ใครที่ว่า รู้จากการตลาดของอำพันทะเลนะครับผมหรือว่าอ๊วกปลาวาฬนะครับ กับคลิปนี้ผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ